นาฬิกาที่ถูกต้องที่ควรใส่ไปสมัครแอร์นะคะ มาดูกันเลย อันนี้ถือว่าดีมาก อย่างเงี้ย business ค่ะ อย่างเงี้ยคือ look business นะ ดีมากเลยอะอะอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ถือว่าไม่ได้ เหตุผลเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบออกสปอร์ตอะมันไม่ใช่ look business นะคะ Apple Watch ยังไม่ได้ แบบนี้ผ่านดีมากได้ ไม่มีได้ไหมคะ ไม่ได้ แล้วอยากจะบอกให้ว่านาฬิกาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่กรรมการใช้เกณฑ์ในการเช็คด้วยนะคะว่าเป็นยังไง แบบนี้ได้แต่ระวังนะไอ้ตรงเนี้ยมันห้อยออกมาแบบเนี้ยอ่าทำให้มันนิดนิดนึง อันนี้ก็คือดู lady ดีนะคะ อันนี้เป็นแนวสีทองเนาะโอเค แบบนี้ก็ผ่านก็ถือว่าดู business อ่าฮะผ่านเลยค่ะดีมากเลยอันนี้แอบใหญ่ไปนิดนึงอะลูกเออแอบแอบดูแฟชั่นไปนิดนึง อุ้ยแบบนี้คือไม่ได้นะ เพราะว่ามันดูแฟชั่นมีเพชรอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ อ่าไหนๆก็พูดละแหวนแหวนใส่ได้แต่ว่า สิบ นิ้ว เลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งนิ้วกลางได้หรือว่านิ้วนางได้นะคะ อันนี้ได้ถึงจะเป็นสีทองก็ตาม แต่ว่าดูแบบ business look โอเค นี้ได้ค่ะ แต่มีกำไลสร้อยแบบนี้ไม่ได้นะ เก็บไว้อยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้ได้ค่ะผ่านเลย แต่อ่ากำไลอันนี้ไม่ได้ อันนี้ถือว่าผ่านค่ะได้ อันนี้ได้เลย